สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวิทย์ พงษ์เกษมสันต์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/3เลขที่1ครับ วันนี้ผมจะมาทดลองเรื่องจรวดลูกโป่งครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือ ในวันนี้สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกคือ 1. นำหลอดมาสอดในเส้นไหมพรมครับ หลังจากนั้นนำเส้นไหมพรมที่ยาว10 เมตรนำมาขึงให้เส้นมันตึงครับ หลังจากนั้น ให้เรานั้นเป่าลูกโป่งมา3ลูก นำเทปใสมาติด ตรงที่ต่างๆ ตำแหน่งต่างๆของลูกโป่งครับ ที่ด้านหน้า ตรงกลางและด้านหลังของลูกโป่งครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทดสอบว่าต้องนำหลอดมาติดตรงไหน มาติดส่วนไหนของลูกโป่ง เพื่อที่จะทำให้ลูกโป่งไปไกลสุดครับ ลูกโป่งหมายเลข1คือลูกโป่งที่ติดอยู่ส่วนด้านหน้านะครับ 1 2 3ลูกโป่งหมายเลข1ทำความยาวได้2 เมตร 53 เซนติเมตรครับ ลูกโป่งหมายเลข2คือ ลูกโป่งที่นำหลอดมาติดอยู่ตรงกลางของลูกโป่งครับ 1 2 3ลูกโป่งหมายเลข2ได้ความยาว7 เมตร 40 เซนติเมตรครับ ลูกโป่งหมายเลข3คือลูกโป่งที่นำหลอดมาติดส่วนท้ายของลูกโป่งนะครับ 1 2 3ที่3ได้ความยาว7 เมตรครับ สรุปผลจากการทดลองได้ว่า ลูกโป่งหมายเลข1ที่แปะหลอดอยู่ด้านหน้าของลูกโป่งวิ่งได้ไกล2 เมตร 53 เซนติเมตรครับ ส่วนลูกโป่งหมายเลข2ที่แปะหลอดตรงกลางของลูกโป่งวิ่งได้ไกล7 เมตร 40 เซนติเมตรครับ ส่วนลูกโป่งหมายเลข3ที่แปะหลอดด้านส่วนท้ายของลูกโป่งวิ่งได้ไกล7 เมตรครับ สรุปจากการทดลองทำให้รู้ว่าลูกโป่งหมายเลข2ที่แปะหลอดตรงกลางของลูกโป่ง วิ่งได้ไกลเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนลูกโป่งที่แปะด้านท้ายของส่วนหลอดที่แปะด้านท้ายของลูกโป่ง วิ่งได้ไกลเป็นลำดับที่สอง ส่วนหลอดที่แปะอยู่ด้านหน้าของลูกโป่ง วิ่งได้ไกลเป็นลำดับสุดท้ายครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ